สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amintv อีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดถึง lineman eco กัน lineman eco นะครับ เป็น lineman ใหม่นะครับ ที่รับส่งคน <coughs> เรามาดูราคากันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าแอปจะเป็นแบบนี้ มีเงินสดนะครับ ก็จะขึ้นเป็น eco นะครับ ในส่วนของราคาก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท บวกโบนัส ห้าสิบ บาทเยอะนะ บวกโบนัสเนี่ย แต่ไปรับไกลนะครับ คือ สี่จุดเจ็ด กิโลแน่นอนนะครับ ในการเปิดระบบ อ่าของแอปพลิเคชันใหม่ๆ มันก็จะไปรับไกลพอสมควรอย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าตัวของคนขับมันไม่เพียงพอ ปัจจุบันนี้ในแต่ละแอปก็แย่งคนขับกันมากๆนะครับ เพราะว่าก็เปิดตัวแอปพลิเคชันรับคนเนี่ย เกือบทุกแอปเลยนะครับ ตอนนี้มีตั้งกี่แอปล่ะ นะครับ Grab เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีโรบินโรบินฮูดไลท์เอเชียไลท์นู่นนี่นั่น นะครับ อันนี้ก็ดูจากการ ไปรับน่าจะเป็นประมาณแถวแถวอะไรอ่ะ พวกแบริ่งปะแบริ่งลาซานเนาะ ที่มันอยู่ติดกับถนนบางนาตราดนะครับ เพื่อจะไปสุขุมวิทตอนในๆก็คือน่าจะเป็นพวกสุขุมวิทยี่สิบสอง นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองถ้ารถไม่ติดก็ถือว่าโอเคนะ ในราคาประมาณเท่านี้นะครับ ก็ได้โบนัสถึง ห้าสิบ บาท รอบนี้ได้ไปหนึ่งร้อย แปดสิบ บาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนขับได้เท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ ใครขับแล้วบ้าง พูดคุยกันหน่อยนะครับ เพราะเฮียก็ไม่ได้ขับเนาะ แต่ว่าก็มาทำคลิปมาให้หลายๆคนได้เห็นว่าเออ มันมีแอปใหม่นะ ไปลองไปสมัครกันนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ